พืชโอ้ยแตกลีอีกจักด่างเป็นล่ะลุงนี่ สองด่างพอดี
เด้อสิห้าวกันเด้อ
เอาลองห้าวเบิ่ง จวดบ่แม่บ่งุ่มไปปลาอันตะเพียนนี่แหละเนาะ
แม่มึงบ่ ขึ้นได้บ่
อู้ยมีด่างอยู่ทั้งนี้เนาะเออไผจวดแล้ว
เอาเอา
เอ้ย อุ้ยท่านตัวนั้นอยู่ทึ่งตัวนั้น
เอา
มึงเออเออ
ลมส้มเที่ยวเลยบัด
โอ้นี่หลายแต่ปลาตะเพียนนี่แหละวะ เนาะ ปลาดุกใหญ่บ่ยั่งติวะ
ยังยังพุ่นล่ะ
เออเบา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 
เอาแล้วเอาแล้ว
เบาเบา เอ้ย เบิ่งรถพี่น้องบัดนี้เบิ่งรถเบิ่งรถ <laughs> ซ้ำวันในหมอปลาแดกเนาะ <laughs> เอ้ย ไอ้ เอาลากขึ้นฟังเลย เออนั่นเดี๋ยวปลาดุกแหม่ไม่ <laughs> เอ้ยทีเดียวคุ้ม <laughs> เออ เออ
กะละมังเลยสวย
ปลาขาวที่มัน
<laughs> ปลาตะเพียน นี่ทำเป็นห้าวลงหมองนี่นี่หมองหนึ่ง
ปลานิ่นบ่แม่น
ปลาตะเพียน
ใส่กะละมังเลยสวย คือบ่ใส่กะละมังเลยที่จังได๋
บ่ทันได้ตายบ่ตายดอก
ใส่ละเนาะ
ปลดข้าวเดียวบ่ตายดอก ไม่ เบิ่งพี่น้อง ซาเดียว
ปลาเดียว
ซาเดียวเด้อนี่ นี่ หมอปลาแดกพี่น้องนี่หมอปลาแดก
เอาปลาเด็ก
<laughs> หมอปลาแดกก็คักเนาะ เออ
จับจอมไว้ไหมจับจอมไว้
เอาวันอีกจักด่างนี่ลงนี่
แค่เอ็นมัน
เออ ใกล้ตอนี่
ให้ไหมเบิ่ง
แต่ว่าหม่องเก่าก็สิถึกอีก แต่ที่บ่หลายคือหม่องนี่ล่ะวันหม่องนี้
จับเออจับจอมไว้ให้ให้มันมาออกสิ เด้อให้มันมาออกสิเด้อ
โอ้ของไต่
ปลานี่ตัวใหญ่
ปลาตะเพียน เออเอ้ย
ปลานิ่น
อึดอึดระวังแข็งมัน
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ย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 เหยียบลัดบ่ได้เต็มตีน เฮ้ยเอ้ย ตวดตวด เอาหม่องเก่าที่บ่เลิศ
เอาปากมันเข้าไป
นี่เนาะเออพุ่นติ
เออแก่ๆบ่ล่ะแต่หมอเก่าก็เหลือหลายดีบ่
หลายยังหลายเก่าแล้วล่ะแต่ว่ามาข้างๆตอนี่
แห่เพิ่นเที่ยเดียวความสะ
เอ้ยข้างตอบ่บัดนี้ ข้างตอ
อันนี้มีต่อบ่ บ่มี
นี่นี่ว่านลงนั่นละแซมนั่น เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอาแล้ว ปุ๊บแล้ว มือมักไปเลยพี่พี่รุดตมแล้ว <laughs> เอ้ย
นี่ว่ามึงแซ่บ แต่บ้านงุ่มเนี่ยนั่น
วานงูเหมา
แต่บ้านงุ่มเดียวมีเผา
นี่มันดุดตมค่อยตะวันยังมันดุดตม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวก่อนนี่ เราเราเบิ่งแหเอ็นก่อนนี่
ให้เอ็นให้เอ็น
ไม่ เฮ้ยโอ้ขึ้นมาเลยว่ะ
ให้เอ็นให้เอ็น
ทาน มันถือก้อนก่อน มันจะถือบ่
บัตรคือบ่มาปลดปลา
อืด เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วแล้ว
เอาละ
เอาเลย เอาละถือคือกันแล้ววะแหเอ็นน่ะ
เอ็นให้เอ็น
เอ้ย
ให้เอ็นเด้อพี่น้องนี่
แหเอ็นครับนี่ นำในหม้อปลาแดกนี่อู้เมหมักไงเลยปลาคอปลาคอ เฮ้ยปลาคอ ปลาคอนี่ เออเหยียบหลังหมักไงเลยตัวนี้
พอมีเด้อ
แหมุนพอกับตีคือกัน
ล่างเสียง
ติด
ล่างนี่ดิ
ปวดไปเนี่ยมีแต่ขี้ตัว
โอ้น้ำแห้งไว้กันบ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยน้ำแห้ง
โอ้ขนาดนี้มันมีเท่า
อืมบัดนี้
แม่มันคือนั่งเกียบเข้ากัน
คนบ่เป็น แม่ปลาดุกตอดดากเนี่ย
เออ
อุ้ย
มันหลุดออกแล้วแม่นั่น
ใส่ยี่สิบดิ
เออ
ดังนั้นยังบ่ทันได้ปลดแล้วเลย <laughs> ดังไหมแล้ว
ไปนั่งตากแดดที่ยังลูกแม่นั่งเกียกเลยลูก
อืม
จับปลาซิวซอยใหญ่บ่ล่ะ
ซื้อไว้พ่อ
มันกระเด็ด
ไปนั่งปล่อย
โอ้ไปหาโอ้ยแล้วจับสองมือสองตีนเลย
เดี๋ยวพ่อสิหาใหม่มาสัก
วันแห คือจังสี่แค่แนวนะ โอ้ย
มันก็ได้หลายจัง
นะ
พอมันก็ได้
เอาอีซิมเด้อโอ้ปุด
ฮะ
เออ ตั้งไว้ก่อน มึงจะไปเหยียบกล่องกูเด้อสั้น มึงจะไปเหยียบกล่องกูเด้อ
ได้ล่ะเออ
ยังลูก ปักมือ
โอ้ยแต่หวานดิคนเลย ได้พ่อไปเนี่ยท่าน
ไปไป
โอ้ยเบิ่งคนเก็บป่าดูเก็บมือถือรถเว้ยกูบ่มีหม่องเขา
สั้นมาปลดนาฬิกานะ
เอากล้อง
ท่านเดี๋ยวบ่ได้กาให้
โอ้กะสิเป็นหยังกะปล่อยไปละเปียก
ไม่หน่อยบอกให้ถือเนาะ
ปลาเลี้ยงมันบ่เป็นหยังปานใดดอกเลย มันบ่แรงดอก
ไปว่างไว้พูด กับกล่องโฟมซึ่ง
เลี้ยงเลี้ยง
ไปกินขี้ตมเนี่ย
โอ้ยปลาตองกูนี่ไปนี่ยังไว้กูแน่หน่อยนี่แม่ ตรงก็กูไปขอเขามาแน่นี่แม่ น่าไปดอน
ตัว ตัวลงเลย
งามเลยแท้เด้เอาใส่เนี่ยที่นั่นใส่ปลาตอง งามแท้ๆเด้
โอ้ยแต่ปลาเมาตัวนี้
ปลาตอง
อยู่
แม่นปลากินกับเขาตัวนี้
บัดก็อยากมากเปาก็อยากมาก เอามาเมื่อสิคือ
แต่ตั้งแต่ที่มา
พากันไปวันแห่หรอ
ไปงมหอย
นี่ไปงมหอยหรอบุ
ให้ไปงมหอย
ไปบ่ได้ไป
มันพากันเมาแล้วขวดนั้นตั้งกินเบิดไป ขวดใหญ่
บักยีดแล้วค่ะ
ผู้ใดเมา
โอ้ตั้งห้าหกขวดเนาะว่านนี่แม่
บิดหยุดติมื้อนี้
หยุดตั้งแต่
หยุดประจ
เขาเศร้า
อาทิตย์ละว่าบักวี
เขาหยุดก่อนช่วงนี้
ำใหม่ที่สิมาบ้านจักโอ้ มายากก็มายาก มาก็ต้องแจ้ง
เฮ็ดงานในห้างซ้ำติ
ใหม่นะหา
มาบัดนี้มันเทสัตว์
สวมทั้งถุงมือปิดทั้งปาก
เทสัตว์มันออกบ่ได้เด้บัดนี้ขายตลอด เพราะว่าเขามาสั่งยา
เตื้อถิ่มถึงน่ะ
ตันคือบ่ปวด
เอา ตั้งเนี่ย
แม่ปวดใหม่อยู่เนาะ
แม่ปลาดู
บ่ได้ถือมาปล่อยเลยปลาตะเพียนนี่สวย
ลูกมันติ
เออลูกมันได้สวยนี่
ลูกปลาอันนายแดง
ลูกปลาได้แดงอ่ะบ่เห็นปลาแม่มันไปทางไหน
เรื่องนี้นะเออสิพ่อ
มันคือปลาสีแดง
ตัวน่ะสีแดงของแท้ตัวนั้นน่ะตัวแม่มันน่ะ
เป็นทับทิมเลย
เออก็นั่นล่ะ
เป็น
ออกลูกมากลายเป็นปลาตะเพียนไง
เอาเรื่อง ปลาเลยเหรอเนี่ย
เอามอง
บนหิน
เหมือนเราจีเอามองลงกลางอีก
บ่ท่านได้ปลดเหลียวเลย
อีซิมไปยืนเคลียร์เนาะสี่บอกความผู้เดียวว่าตัวนี้
สิบ่ปลดซอย
บ่จับ ให้ไงเลย
ตาหัวขาด
ขาดแล้วมันดึง
มึงเฮียแตก
มันเอาเลย
โอ้ก็ค่อยเอาออกตัวเนาะปลดเงียงมันตัวเนาะ เบิ่งดู
มึงอีเมียนางทับปลาผงาบผงาบเลย
ปลาใส่
นั่น
อยู่ใส่
นั่นปลา
อันเดียวได้แบบเยอะเลย
ไปว่านไปเกทอน ไปว่านนี้สั่งก็ยี่บูดลำมือ ได้ไปโรงพยาบาล
โอ้โห
ก็ยี่บูดก็ลำมือ
ปลานิ่มหรือปลาดุก
ปลาดุก
เอาเยอะบาดนะไม้เอาของมาถ่ายคลิปไปได้ไหม
ที่บ้านติเดี๋ยว
เอาบ่ต้องใส่เสียกเนี่ย
ใส่
ผูกไว้ตัวนี้
ยังเยอะอ่ะ
บ่ทันได้กดถ่ายดี
มันหลายตัวป่าแนวนี้
เดี๋ยว
จะเพิ่มกดถ่ายให้กูห่างแหก่อน
ปลาตะเพียน ปลานิ่นก็ปล่อย
ตบไว้ได้นั่นน่ะ
นี่ไหลลงไป
เห็นอยู่ว่าต้นนี้
เขาวาดจังได๋วะ
อืม
อุ้ยบ่ได้วาดอยู่นี่
บ่เป็นหยังก็แกะออกตลอด
ห่างขึ้นทางใดวะ
เห็นทั้งกลัวทั้งใต้ว่านทั้งใต้ก็ว่าทั้งกลัว
ทางนี้ติ
ศอกขวาบ่แม่นสิ
ซ้ำบักบีดละถนัดซ้ายมีแต่อีหัวเนาะหักให้อืม
โอ้มาว่างใส่แนวนี้เนาะขอบคุณเลยมาว่างใส่หญ้าเนาะอืม
หญ้าอยู่ไส
ก็นี่ดิ
หญ้าตาย
เออก็หญ้าตายน่ะมันนั่นน่ะมันปอก
ก็มันเพิ่มอยู่นี่เนาะ
มากดถ่าย
เขาบ่ลงไปนั่นเลย
ถ่ายว่าถ่ายซุ่มก็ได้ดิล่ะ
เออนั่นละนั่นละมองหันละเออนั่นละ